สวัสดีครับทุกคน Elbaph ดินแดนแห่งยักษ์ที่เต็มไปด้วยความลับ แต่ถ้าเราบอกคุณว่า ที่นี่อาจไม่ได้ปกป้องแค่ผลปีศาจในตำนานเพียงผลเดียวละตำนานความเชื่อมโยงและพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ในอาณาจักรทั้งสามจะเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับโลกในวันพีซไปตลอดกาลและหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ต่อไป ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เนื้อเรื่องของ Elbaph ในวันพีซน่าตื่นเต้นอย่างยิ่งก็คือ การสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความสำคัญต่อเส้นเรื่องโดยรวม ซึ่งเรื่องราวของ Elbaph ไม่ได้เป็นเพียงแค่ดินแดนแห่งคนยักษ์ที่เรารู้จัก แต่ยังแฝงไปด้วยตำนานและโครงสร้างทางสังคมที่น่าสนใจ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกปูพื้นฐานมาตั้งแต่เนิ่นๆในเนื้อเรื่อง และได้รับการขยายความเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลัง ในวันพีซตอนที่ 1132 เราได้ข้อมูลใหม่ที่สำคัญเกี่ยวกับ Elbaph ซึ่งชี้ให้เห็นว่าอาณาจักรแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงดินแดนเดียว แต่ถูกแบ่งออกเป็น3อาณาจักรใหญ่ที่มีความเชื่อมโยงกันภายใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อิกราซิล อาณาจักรเหล่านี้มีชื่อที่สะท้อนถึงมิติที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนได้แก่ โลกใต้พิภพ ซึ่งเป็นอาณาจักรล่างสุดและยังเป็นที่ที่โลกิถูกกักขังเอาไว้ นี่อาจสะท้อนถึงด้านที่มืดมนและซับซ้อนที่สุดของ Elbaph โลกแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้นกลาง อาณาจักรนี้น่าจะเป็นศูนย์กลางของชีวิตและวัฒนธรรมใน Elbaph เป็นที่ที่เราน่าจะได้เห็นการเชื่อมโยงระหว่างยักษ์และผลกระทบต่อโลกภายนอก โลกแห่งสวรรค์ อาณาจักรบนสุด ซึ่งชื่อก็บ่งบอกถึงความสูงส่งและศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่อาจเป็นที่เก็บซ่อนตำนานหรือความลับสำคัญบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผย แม้ว่าชื่อเหล่านี้อาจดูเหมือนการแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์ธรรมดาแต่ถ้ามองลึกลงไปจะพบว่ามันสะท้อนถึงความซับซ้อนทางวัฒนธรรมของ Elbaph และอาจเกี่ยวข้องโดยตรงกับตำนานผลปีศาจในตำนาน ที่อาจเคยอยู่ในความครอบครองของชาว Elbaph สิ่งที่น่าสังเกตคือ ตำนานของ Elbaph นี้อาจเป็นกุญแจสำคัญ ที่ช่วยเปิดเผยความลับของผลปีศาจว่ามีความเกี่ยวข้องกับโลกทั้งสามระดับนี้อย่างไร ความเชื่อมโยงระหว่างโลกิที่ถูกกักขังในโลกใต้พิภพและผลกระทบที่อาจมีต่อการผจญภัยของลูฟี่และพรรคพวก น่าจะเป็นจุดพลิกผันที่สำคัญในเรื่อง เมื่อเราพูดถึงอาณาจักรทั้งสามของ Elbaph ในวันพีซและความเชื่อมโยงกับผลปีศาจในตำนาน ความเป็นไปได้ที่อาณาจักรแต่ละแห่งอาจมีผลปีศาจที่เป็นเอกลักษณ์และทรงพลังอยู่ภายใต้การปกป้องนั้นน่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อเราเริ่มพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างตำนานและพลังของผลปีศาจแต่ละผล เริ่มจากโลกแห่งดวงอาทิตย์ที่เชื่อมโยงอย่างชัดเจนกับผลนิกะหรือฮิโตฮิโตโซออนในตำนานโมเดลนิกะ ผลปีศาจที่แสดงถึงพลังของเทพดวงอาทิตย์ นิกะในตำนานเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง การปลดปล่อยและการเฉลิมฉลอง ซึ่งสอดคล้องกับบทบาทของโลกแห่งดวงอาทิตย์ ในฐานะศูนย์กลางของ Elbaph และเป็นที่อยู่ของราชวงศ์ที่มีหน้าที่สำคัญในการปกป้องผลนี้ คำพูดของโลกิที่เรียกตัวเองว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์ช่วยเสริมความคิดนี้ โดยอาจบ่งบอกถึงบทบาทเชิงสัญลักษณ์ของราชวงศ์ Elbaph ในการดูแลพลังที่เชื่อมโยงกับนิกะ หากโลกแห่งดวงอาทิตย์คือ สถานที่ที่พลังแห่งแสงและชีวิตได้รับการคุ้มครอง โลกใต้พิภพก็ตรงกันข้ามในทุกด้าน ความเชื่อมโยงที่ชัดเจนที่สุดสำหรับอาณาจักรนี้คือ ผลปีศาจที่แสดงถึงพลังของเทพแห่งความตาย หรือชีวิตหลังความตาย ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าในตำนานนอร์สเช่น เฮล หรือเทพจากวัฒนธรรมอื่นที่มีความหมายใกล้เคียงกัน ผลที่ควบคุมความตายหรืออำนาจเหนือดวงวิญญาณ ดูเหมือนจะเหมาะสมที่สุดสำหรับยมโลกแห่งนี้ ซึ่งโลกิถูกกักขังอยู่ในฐานะนักโทษ นี่อาจเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งระหว่างแสงและเงาใน Elbaph หรือสะท้อนถึงพลังสมดุลของจักรวาลในโลกวันพีซ สุดท้ายคือโลกแห่งสวรรค์ ซึ่งชื่อบ่งบอกถึงพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์และความสูงส่ง ตำนานที่เหมาะสมสำหรับอาณาจักรนี้อาจเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าหรือพลังแห่งฟ้าสวรรค์ ตัวเลือกที่เด่นชัดคือ ตำนานของเทพเจ้าโอลิมปัสเช่น ซุส ซึ่งควบคุมสายฟ้า หรือโอดินจากตำนานนอร์ส ที่มีบทบาทเป็นผู้ปกครองอาณาจักรสวรรค์ เหล่าเทพที่กล่าวมา ล้วนเป็นตัวแทนของพลังและความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะสมกับโลกแห่งสวรรค์ นอกจากนี้อาจเป็นไปได้ว่าผลปีศาจที่เกี่ยวข้องกับพลังของทูตสวรรค์หรือผู้ส่งสารของเทพ จะได้รับการปกป้องในอาณาจักรนี้ เมื่อพิจารณาทั้งหมดนี้ ความเชื่อมโยงระหว่างตำนานพลังและโครงสร้างของ Elbaph แสดงให้เห็นถึงการวางแผนเชิงลึกของผู้เขียน ซึ่งปูทางไปสู่ความเป็นไปได้ที่อาณาจักรทั้งสามอาจเคยร่วมกันปกป้องผลปีศาจที่มีบทบาทสำคัญต่อโลกวันพีซหวังว่าในตอนที่กำลังจะมาถึง เราจะได้เห็นการเปิดเผยเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำนานเหล่านี้ เพื่อนๆคิดว่าเกาะ Elbaph อาจซ่อนความลับอะไรไว้บ้าง โดยเฉพาะผลปีศาจในตำนานที่อาจถูกปกป้องมากกว่าหนึ่งผล มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ